สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการประกอบ ก้านสูบของรถจักรยานยนต์ Yamaha Mio หนึ่งสองห้า นะฮะสำหรับในรุ่นนี้เป็นรุ่น คาร์บูเรเตอร์นะครับ ในส่วนก้านสูบผมก็ได้ทำการไปเปลี่ยนก้านมานะครับ ก็เป็นก้านธรรมดานะเพราะว่าคุณลูกค้างบประมาณน้อยจะยกทั้งชุดก็ ราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะฮะ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนลูกปืน ด้านซ้าย และด้านขวานะฮะก็เปลี่ยน เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือลูกปืนฝั่งด้านซ้ายนะครับด้าน ฝั่งสายพานนะฮะเนี่ยทุกคน ลูกปืนด้านซ้ายก็จะ ลูกใหญ่กว่า ฝั่งด้านขวานะครับ นี่ก็คือในส่วน ลูกปืนด้านขวานะฝั่งที่มีจานไฟทุกคน จะใช้เบอร์นี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะประกอบ ก้านสูบเข้าไปนะครับสำหรับ Yamaha Mio หนึ่งสองห้า นะครับ ในเบ้าเนี่ยฮะอย่าลืมนะ เวลารื้อถอดออกมาล้างเขาก็จะมีตรงนี้นะครับเวลาถอดก้านออกมา เราต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับทุกคน เวลาตอนประกอบเครื่องยนต์ฮะ ก็จะมีอยู่ข้างเดียวนะ แต่ด้านขวาเขาก็จะ ไม่มีนะ และอีกหนึ่งอย่างนะครับในส่วน เสื้อสูบของ Yamaha Mio นะฮะ เขาจะเป็น ไดอาซิลนะเวลาเรา ลดควันไหลนะครับเวลาลดควันไหลควันขาวๆออกปลายท่อนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน ทั้งเสื้อนะครับเขาจะเป็นระบบไดอาซิลนะฮะก็ต้องยก ทั้งเสื้อสูบเท่านั้นนะครับ สำหรับใน Yamaha Mio หนึ่งสองห้า ในในรุ่นนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่รื้อเครื่องยนต์มาแล้วมาเปลี่ยนก้านสูบ แล้วเราเห็นตัวแผ่น ตรงนี้ ก็คืออยู่ทางด้านซ้ายนะครับของ ทางด้าน ก้านสูบนะครับ อย่าลืมใส่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ